สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fantech Thailand และอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมแอดมินประหวานวันนี้ผมจะมาแนะนำสินค้ารุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Fantech ที่อยู่ตรงหน้าผมนี้เลยนะครับนั่นก็คือตัว Fantech MK856 MAXFIT 87 นั่นเองครับ Fantech MK856 MAXFIT 87 ตัวคีย์บอร์ดที่สามารถปรับระดับฐานการวางมือของเรานั้นได้ถึง 2 ระดับด้วยกัน ถามว่ามีประโยชน์ยังไงในการเล่นเกมนะครับ การปรับระดับฐานวางมือของตัวคีย์บอร์ดได้ 2 ระดับนะครับ นั่นก็คือทำให้เพื่อนๆเนี่ยวางคีย์บอร์ดและจับมันเนี่ยได้ถนัดมากยิ่งขึ้นสำหรับการเล่นเกมนะครับ เพื่อนบางคนอาจจะมีการปรับระดับความสูงความต่ำของการวางคีย์บอร์ดไม่เหมือนกัน ฉะนั้นนะฮะตรงนี้ตัว MAXFIT 87 สามารถปรับได้ถึง 2 ระดับนะฮะเรียกได้ว่าคนที่ชอบวางคีย์บอร์ดราบไปกับโต๊ะก็ใช้งานได้นะฮะหรือคนที่ต้องการให้คีย์บอร์ดมันเชิดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเพื่อเป็นองศาให้เราวางมือแบบไม่ต้องสูงมากก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือตัวเจ้า Fantech MK856 MAXFIT 87 นั่นเอง แต่ถ้าคนไหนสนใจนะฮะอยากจะสั่งซื้อสินค้าสามารถสั่งซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์ วันนี้ผมแอดมินประหวานต้องขอตัวลาไปก่อน กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดติดตามเพจ Fantech Thailand by Gadget Villa ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ